มือซ้ายให้โชคเอาความคืบหน้าของการก่อสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ ที่วัดทุ่งรี ตำบลทับหลวง อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม มาแจ้งให้ท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องมือซ้ายให้โชคในทุกๆวันได้รับทราบนะครับ ตอนนี้การก่อสร้างลุล่วงไปราวๆ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ บันไดทางขึ้นพร้อมรองรับการเดินขึ้นไปสักการะกราบไหว้บูชาองค์สมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ แต่ยังเหลือห้องด้านล่างนะครับ ห้องใต้ฐานองค์พระเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จเลยนะครับ ยังขาดการติดตั้งกระจกเพื่อบังแดดบังฝนนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยในจุดนี้ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ทั้งภายนอกภายในตัวอาคาร ใต้ฐานองค์พระเนี่ยก็ยังเหลืออยู่เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นหากท่านใดที่เข้ามาดูมาชมแล้ว ท่านพอมีกำลังทรัพย์ คนละห้าบาทสิบบาท ก็โปรดช่วยบริจาคร่วมสร้างบุญค้ำจุนศาสนาไปด้วยกันนะครับ
พระสมเด็จองค์ปฐมนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมดเจ็ดปีในดำเนินการก่อสร้าง ก็บรรลุไปได้หลายเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นก็ขอศรัทธาญาติโยมทุกท่าน เพราะทางวัดยังขาดจตุปัจจัยอีกเป็นจำนวนมาก เจริญพรญาติโยม
ท่านสามารถร่วมบริจาคได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code หรือโอนเข้าหมายเลขบัญชีของวัดทุ่งรีได้โดยตรงเลยนะครับ มีคณะกรรมการหลายฝ่ายในการบริหารจัดการเงินในการสร้างสมเด็จพระปฐมองค์ใหญ่ในครั้งนี้ ท่านสบายใจได้เลยนะครับ ผลบุญนี้ที่ท่านสร้างขอให้เข้าถึงท่านและครอบครัวตรงๆ ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ มือซ้ายให้โชคมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับ เป็นประจำทุกวัน จันทร์พุธและศุกร์กับแนวทางตัวเลขของลาวพัฒนานะครับ วันนี้วันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด ก่อนที่ท่านจะเข้าไปดูไปชมไปร่วมวิเคราะห์หาแนวทางเลขเด่นด้วยกันกับผมนะครับ ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดแจ้งเตือน และช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับดูโฆษณาให้ผมจะหน่อยเด้อพี่น้องครับ และท่านใดที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้ผมสักนิดนะครับ กดติดตามให้ช่องมือซ้ายจักหน่อยเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ผมพยายามสรรหาแนวทางตัวเลขที่คิดว่าดีที่สุดน่าจะเป็นไปได้ที่สุดมานำเสนอท่าน ท่านก็ได้โปรดช่วยกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเช็คผลลาวพัฒนาวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน หกแปด ก่อนนะฮะ เด่นสีแดงครับ เด่นสีแดง เก้าแปดเจ็ด ผมบอกต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวครับเพราะเป็นเลขมงคลยังไงต้องมาแน่ ผลสรุปลาวพัฒนาออก ห้าเจ็ดเก้า ล่าง สี่ห้า เด่นสีแดงจับคู่กันมาบนฮะจับคู่มา เจ็ดเก้า บนเข้าชุดกันเหนียวบนเต็มเต็มเลยนะครับ เข้าชุดกันเหนียวบนเต็มเต็ม ทุกครั้งผมจะบอกว่าชุดกันเหนียวอย่ามองข้ามนะพี่น้องครับเอาไปใช้งานมันเกิดประโยชน์จริงๆถ้าท่านไม่เอาไปใช้งานจะรู้สึกเสียดายฮะ เมื่อวันจันทร์นี้เข้าชุดกันเหนียวเจ็ดเก้าบนนะครับก็ท่านที่เอาไปใช้งานก็ยินดีด้วยนะครับท่านมีทรัพย์รับโชคไปก็ยินดีด้วยนะครับวันพุธนี้ขอให้มาอีกนะครับสองตัวบนสองตัวล่าง มาดูแนวทางตัวเลขกันต่อเลยนะครับ แนวทางตัวเลขลาวพัฒนาวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายน หกแปด สีแดงครับเลขเด่น ห้าเจ็ดแปด ห้าเจ็ดแปด เลขดาวใหญ่เนี่ยต้องมีต้องมาครับวันพุธนี้นะ ต้องมีต้องมาไม่บนก็ล่างอย่างน้อยตัวถึงสองตัวครับผมมั่นใจว่าต้องมีต้องมาอีกแน่นอน ท่านเอาไปใช้เป็นเลขเด่นได้เลยนะครับ เอาไปใช้เป็นเลขเด่นตัดออกจากชุดสองตัวบนสองตัวล่างท่านได้เลยนะครับห้าเจ็ดแปดเนี่ย แล้วก็จัดชุดกันเหนียวไว้ก่อนนะครับอย่าลืมชุดกันเหนียวด้วยพี่น้องห้าเจ็ด ห้าแปดและเจ็ดแปด สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินเลขประกบ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเลขประกบไม่มานะครับไม่จับกับสีแดงสีแดงจับกันเองวันนี้เลขประกบสีน้ำเงินศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอามาจับกับเลขเด่นสีแดงห้าเจ็ดแปด จับคู่กับเลขประกบสีน้ำเงินศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ จัดออกมาเป็นชุดสองตัวบนสองตัวล่างแบบนี้นะครับ เด่นห้านะครับเด่นห้าก็จะได้ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่เน้นนะครับ เน้น ห้าศูนย์เน้น ห้าหนึ่งเน้น ห้าสอง เด่นเจ็ดนะครับเด่นเจ็ดก็จะได้เจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ นะครับเน้นเจ็ด ศูนย์ เน้น เจ็ดหนึ่ง เน้น เจ็ดสอง เด่นแปดนะครับเด่นแปดก็จะได้ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ นะครับเน้นแปด ศูนย์เน้น แปดหนึ่งเน้น แปดสอง สามตัวสองชุดนะครับ สาม แปดหนึ่งและ เก้า เจ็ดศูนย์ พิจารณาดูนะครับแนวทางตัวเลขที่ผมนำเสนอให้ท่านได้ดูได้ชมกันท่านดูแล้วเห็นแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างครับมั่นใจไหมว่าจะมาโดนใจท่านหรือเปล่าชอบก็เอาไปใช้นะครับแต่ถ้าไม่ใช่ก็มองข้ามเพราะว่าทุกตัวเลขที่ผมนำเสนอเกิดมาจากการคำนวณด้วยสูตรและสถิติความน่าจะเป็นเท่านั้นเองนะครับ ผมคิดว่าดีชัวร์ใช่แล้วก็นำเสนอท่านได้พิจารณาให้ท่านได้ตัดสินใจอีกทีเพราะผมก็ไม่ทราบว่าผลรางวัลล่วงหน้าจะออกอะไรนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดแจ้งเตือนและช่วยดูโฆษณาให้ช่องมือซ้ายให้โชคสักนิดนะครับ อย่าเจ็บไปจนนะครับมือซ้ายให้โชคขออนุญาตส่งโชคเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ